<laughs> ตัวของข้าคือ Chaos Breaker ข้านี่แหละผู้ลุกรานดาวเค ข้าจะนำความชิบหายไปสู่ format V Standard มึงเบียวเฮียอะไรสัตว์ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ทางด้านของ Deck Profile อีกแล้วนะครับ ใน Deck Profile รอบนี้จะเป็นทางด้านของ Chaos Breaker V Standard ครับบ้างนะ ก็แน่นอนครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนครอบก่อนเลยที่หา Chaos มาให้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ deck เรียกว่า Link Joker แล้วกันจากเพื่อนผมเป็นคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บอกนามแฝงมันไปก็คนไม่รู้จักก็บอกว่าเป็นเพื่อนผมแล้วกันก็ขอขอบพระคุณเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้ผมได้จัก Chaos อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เคยขึ้นชื่อว่าเป็นคนเล่น clan เทาอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นการที่เราเล่น clan เทาแล้วไม่มี Link Joker มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผมก็มาดูความสามารถของ Chaos Breaker ตัวใหม่กันก่อนเลย Chaos Breaker บอกว่าช่อง van rear ครับเป็น text con ใน turn คุณครับถ้าอีกฝั่งเนี่ยมีการล็อกอยู่นะครับตัวมันบวกหมื่นตลอด แล้วก็ Text Act ช่อง van ครับ1 counter blast ครับคู่แข่งนะครับจะได้รับ Imaginary Gift 1ใบนะครับแล้วก็เราเนี่ยได้ ล็อก rear guard แข่ง1ใบนั่นเองนะก็คือเราจะต้องยื่น force ให้อีกฝั่งนะครับซึ่งคนที่จะเลือกว่าเขาจะเล่น force 1หรือ2เนี่ยเป็นทางด้านของอีกฝั่งนะแล้วก็เมื่อจบ turn เมื่อจบการ เรียกว่าskill auto นะครับเมื่อมีการถูกปลดล็อกนะครับจ่าย1 soul blast retire การ์ดที่ปลดล็อกครับล็อกจั่ว1คู่แข่งเลือก marker บน circle ของตัวเองหรือ protect จากมือของตัวเองไม่เกิน2ใบครับเอาออกจากเกม คุณได้รับ1 Imaginary Gift Force ตามจำนวน marker หรือ protect ที่ถูกเอาออกจากความสามารถนี้นะครับต่อ1ใบเนาะก็ถ้าเอาออก2ใบเราก็ได้2ใบเนาะแล้วก็ force นี้เลือกได้ว่าเราเล่น force 1 force 2เนาะก็ง่ายๆครับเรายื่น force ให้อีกฝั่งจ่าย1 counter blast ครับแล้วก็เลือกล็อก rear guard แข่ง1ใบจากนั้นพอเมื่อจบ turn ส่วนใหญ่จะเป็นเมื่อจบ turn นะก็ปลดล็อกการ์ดอีกฝั่งนะครับแล้วก็ พอปลดล็อกปุ๊บเรายิงตัวที่ปลดล็อกจั่วหนึ่งครับแล้วก็ retire เป็น force หรือ marker ต่างๆ แล้วก็ protect เนี่ยออกจากเกม2ใบครับแล้วก็ได้ force เพิ่มอีก2ใบนั่นเองก็ได้เป็นหนึ่งตัวที่สร้างความปั่นป่วนใน format V Standard ได้ระดับหนึ่งเลย ตอนนี้ Chaos Breaker ยังไม่ได้มีของ sub ทำให้ deck มันเล่นง่ายขึ้น แต่ว่าโดยรวมตัวมันยังเป็น deck ที่เก่งอยู่ ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าอุ้ย meta ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าคนรับมือเป็น Chaos Breaker จะเป็นหนึ่งสายที่เรียกว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนั่นเองนะก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าเป็นของ sub ที่ออกใหม่เพื่อสร้างความปั่นป่วนใน format V นั่นเอง แล้วก็ของ sub อีก 2 ตัวที่เป็นสาย Star Vader เหมือนกันนั่นคือด้านของเจ้า จิวเนียมจิวเนียมครับบอกว่าเมื่อลงนะครับช่อง van หรือช่อง van ไอช่อง van หรือ rear นะครับถ้าเป็นการคุณ Star Vader ชื่อการ์ด1 counter blast ครับคู่แข่งดูการ์ดมันสุดครับนำการ์ดไปนั้นลงมาล็อกช่องว่างอยู่นะครับแล้วก็ถ้าล็อกแถวหลังเนี่ยจะได้จั่วหนึ่งแล้วก็อยู่ในนี้บวกหมื่นเนาะแล้วก็ถ้า vanguard แข่งเป็นการ์ดเกรด3สูงกว่าคู่แข่งมีการล็อกอยู่ครับ critical พื้นฐานของ vanguard เกรด3เราเอ้ยของเรียกว่า critical พื้นฐานของ vanguard แล้วกันนะครับจะกลายเป็น2เนาะไม่ได้บวกคีนะครับแต่เป็นการปรับเปลี่ยน critical พื้นฐานนั่นเองนะเพราะงั้นคุณสามารถเล่น force one ได้เต็มที่เลยนั่นเองนะเพราะว่า ด้วย skill ของจิมูเนียมเนี่ยสามารถที่จะให้ Chaos หรือช่อง van ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นคลีคูณไอคลีพื้นฐานไป2ได้อยู่แล้วนะเพราะกันเอาพลังจาก force ไล่ตีได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของ Craving Call นะครับ Craving Call บอกว่าเมื่อตี hit หรือ boost hit นะครับ top 5 หาการ์ดติดชื่อ Star Vader 1ใบขึ้นมือสับกองการ์ด ถ้า vanguard ผู้แข่งเกรด3สูงกว่าครับนำตัวมันเข้า soul เลือกการ์ดเลือกคู่แข่ง1ใบนะครับปลดล็อกเนาะแล้วก็ เราเลือกการ์ด1ใบบนสนามอีกฝั่งครับที่ไม่ใช่ที่พึงปลดล็อกนะล็อกการ์ดไปนั้นนั่นเองก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้ยกปอนั่นเองนะสามารถทำถ้าเล่นคู่กับเคออสได้นะก็คือใช้จิโวเนียมไม่ใช่จิโวเนียมใช้ เววิงเกอร์นะครับในการที่จะ ไปเล่น combo คู่เคออสก็คือเคออสเนี่ยล็อกตัวหนึ่งก่อน จากนั้นใช้เววิงเกอร์ครับสับเปลี่ยนตัวล็อกทำให้เราสามารถที่จะดึง force ออกมาได้เลยและจากนั้นเรายังได้ทำการจั่วด้วย และอย่างคือเราสามารถล็อกเพิ่มเข้าไปด้วยนั่นเองนะก็จะเป็นหนึ่งท่าที่เรียกได้ว่าสามารถหากินได้ในช่วงของ main phase นั่นเองนะครับซึ่งปกติถ้าไม่มี Waving Call เนี่ยก็จะเป็นช่วงทางด้านของจบ turn ซะมากกว่าที่เราจะได้ force เนาะเพราะงั้นการที่มี Waving Call มาช่วยในการปรับเปลี่ยนโยกเป้าล็อกเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยในการฟาร์มในช่วงของตอน main phase ได้ดีขึ้นนะเพราะว่ามันสามารถที่จะเอาเคออสมาดึง gift แล้วก็ buff พลังด้วยการเอา gift มา แล้วก็ได้จั่วคือเพื่อหาของเล่นนั่นเอง ก็เรื่องนี้จะเป็นสายทางด้านของ Cyber Dragon นะครับที่เล่นผสมผสานเนาะเพราะงั้นตัวของมันเนี่ยยังเล่นล้วนเองไม่ได้นะ เพราะงั้นก็ รอไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัว Infinite กับ Nevilla เข้ามาก็น่าจะเป็นตัวที่เรียกว่า sup ให้ Chaos เนี่ยเก่งขึ้นนั่นเองนะ ก็มาดูกันที่เกรด3ก่อนเลยนะครับ ว่าผมจัดยังไงนะ ก็แน่นอนครับ Chaos Breaker เป็นตัวเบหลักอยู่แล้ว ก็ได้ใส่เป็น Chaos Breaker 4 ตัวนั่นเอง ก็ในส่วนของความสามารถในบอกไปแล้วนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเนาะก็สามารถอ่านได้เลยนะครับจากช่องนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของเจ้า บอสทร มังกรพี่ตกพี่ไงแดมแล้วกันเรียกยากเหลือเกิน skill ว่าเมื่อสนามครับถ้า vanguard คุณเผ่า Cyber Dragon นะ ซึ่งทางด้านของเจ้า Chaos Breaker นะครับจะติดเผ่า Cyber Dragon เนาะ ก็สามารถที่จะ เลือก rear guard แข่งหนึ่งใบนะครับ ไปบายสภาพคว่ำจากนั้นนะครับ สามารถที่ให้ตัวเองครับ เพื่อให้ได้ counter charge คืนได้ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เรียกว่าเป็นตัวคืน cost ของ Chaos นั่นเองนะ เพราะ Chaos ในการจะล็อกเนี่ยต้องใช้ counter blast นั่นเอง แล้วก็ ส่วนต่อไปนะครับเกรด2ก็ใส่เป็นจิโวเนียม4ตัวนะ จิโวเนียมนะครับก็ skill ที่บอกไปแล้วนะครับว่าบ้านหนึ่งครับเมื่อลงสนามผู้แข่งดู top การ์ดบนสุดเนาะเลือกได้ว่าจะวางไว้ช่องไหนที่เป็นช่องว่างอยู่ แล้วก็ถ้าวางไว้แถวหลังจั่วบวกหมื่นแล้วก็ถ้า vanguard แข่งการ์ดเกรด3สูงกว่านะครับ critical พื้นฐานของ vanguard เราจะกลายเป็น 2 ถ้ามีการล็อกอยู่นั่นเอง แล้วก็จะใส่เป็นท่าของเจ้า Gravity Column Dragon นั่นคือตัวเกรด2ของชวาชิวบอกว่า เมื่อโจมตี hit vanguard top 5ครับค้นหา ride หรือ call การ์ดเผ่า Cyber Dragon เกรด3จากนั้นไม่เกิน1ใบครับ ลงสภาพ rest บน circle ที่อยู่ในนี้อยู่และสับกองกลางก็เป็นตัวที่วางผลตีฮิตต้นเกม กรณีที่ตีฮิตก็สามารถที่จะหยิบ Chaos Breaker มา ride ได้นี่ถ้ากรณีที่เปิดเจอนะครับ ก็จะใส่ไป 4 ตัวเพื่อเล่นให้อย่างนั้นนะ แล้วก็ ใส่เป็นท่าของน้องวงแหวนอันกว้างใหญ่นะครับยูบอนดิลัมนะครับบอกว่าถ้า ถ้ามีการที่คว่ำอยู่ไมโซหรือบน circle ของใครก็ได้รวมผลรวมให้ได้2นะครับก็น้องตัวน้องจะบวกหมื่นก็จะเป็นตัวที่ใช้ง่ายนะก็สามารถที่จะบวกหมื่นจะตี20,000ได้เลยนั่นเองนะก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ใส่มาเพื่อเอาพลังเฉยๆนะครับถ้าใครอยากได้พื้นที่ตัวไหนใส่เข้าไปสามารถใส่ได้นะเพราะผมคิดว่า2ตัวเนี้ยเล่นง่ายสุดแล้วไม่ต้องคิดเลยมากนะครับก็ คือ Chaos Breaker เนี่ยมันจะเป็น deck แนวเน้น control ซะมากกว่าเนาะเพราะงั้นการมีตัวตีเข้ามาช่วยให้ deck มันดูดีขึ้นเฉยๆถ้าเพื่อนอยากได้แนว control ตัวอื่นเช่นบายได้ soul หรือว่าทำอย่างอื่นต่างๆมากมายเรื่อง combo คู่กันไปก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวบางตัวยังไม่เข้ามานะครับจะทำ combo อะไรไม่ค่อยได้เพราะงั้นผมเล่นเป็นการเน้นผล jam life กับการตีแรงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เน้นการ control ให้ฝั่งตายไปนั่นเอง ต่อไปนะครับทางด้านของเกรดหนึ่งนะก็เป็น Braving Call นะครับ4ตัวก็ skill ที่บอกไปนะครับก็ถ้าตี hit boost hit นะครับ top 5หา Star Wheeler 1ใบขึ้นมือแล้วก็เข้า soul ครับถ้า vanguard คู่แข่งเกรด3สูงกว่านะครับนำตัวเองเข้า soul เลือกการ์ดถูกล็อก1ใบปลดล็อกแล้วก็ชี้เป้าตัวที่อยู่บนสนามที่ไม่ใช่การ์ดที่ปลดล็อกนะครับล็อกกลับไปนั้นนั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นท่านของปลด5หา3นะ3ใบเลยบอกว่า เมื่อสละครับ top 5หา3ก็เอาไว้หาเคียวได้แหละก็ถ้ามีการ์ด ความอยู่ circle หรือว่ามีการ์ดในใบ soul ใครก็ได้นะบวก5,000เนาะก็คือมีการล็อกอยู่บวก5,000ได้นั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นทางของลูกรักแห่ง การสังเคราะห์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับโอ้โหชื่อน้องไม่อ่านโคตรยาก บอกว่าเมื่อจบการสู้ที่ boost ครับถ้า ในการสู้ที่คู่แข่งนี้โจมตีจบการสู้ที่ว่าถ้ามัน boost เสร็จเนี่ยถ้าคู่แข่งไม่ทำการ call ที่ unit ลงมานะครับก็เข้า soul ครับยิงตัวบวกหมื่นได้ครับเป็นตัว buff พลังเติม soul ได้เนาะก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้มาเพื่อเติม soul แล้วก็เป็นการกดดันด้วยนะเพราะว่าในการต่อสู้ที่เจ้านี่ boost เนี่ยถ้า อีกฝั่งเลือกที่ไม่ call trigger มาก็จะ buff เลนหนึ่งได้บวกหมื่นเลยนั่นเองนะก็ค่อนข้างที่จะดีเลยก็ใส่ไป3ใบ แล้วก็ใส่ไปด้านของอุ้ยอันนี้ใส่สีนะโทษทีหาไม่เจอใบนี้แล้วก็ใส่ไปด้านของวงแหวน คมแห่งความสิ้นหวัง วงแหวนแหลมคมแห่งความสิ้นหวัง อันนิรัมนะครับบอกว่า เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost vanguard นะครับถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3สูงกว่านะครับคู่แข่งทำการ call guardian เกิน2ใบหรือมากกว่าในการต่อสู้นั้นนะครับถ้า unit นี้นะครับจั่ว2ใบเป็นตัวที่เอาไว้ฟาร์มมือนั่นเองนะกรณีที่ต่อ boost เคออสเนี่ยซึ่งเคออสอ่ะมันจะมีคีย์พื้นฐานเป็น2อยู่แล้วห้ามให้เขาไปปา PG มาเขามานั่งกาดสดมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นถ้า เอาจริงๆเนี่ยก็คือเอา boost หลัง van เพื่อฟาร์มมือฟรีได้เลยนั่นเองนะเพราะงั้นมันหวังผลตรงนี้ได้ก็เลยเป็นค่อนข้างที่จะ make sense ในการที่จะใส่มานั่นเองนะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างอิสระนะตอนนี้นะครับก็ใส่ไป3ใบเลย แล้วก็ส่วนของ trigger deck นี้นะครับจะเล่นเป็นทั้งหมด คีย์6ดอ6นะครับก็จะเป็นตัวเริ่มเนียนเมสยา นะครับไว้หลอกดาวแล้วก็เป็นทางด้านของดอธรรมดา2 PG เป็นดอ PG Sentinel นะครับแล้วก็ได้เป็นคีย์ธรรมดาอีก6ใบ แล้วก็ใส่ฮิวอีก4ใบนั่นเองนะก็เป็นในผลที่ใส่มาเพราะว่ามือมันบางต้นเกมมาแหละเพราะงั้นใส่ดอมาหวังผลเฉยๆเพราะว่าลิงจ็อกเกอร์เล่นเคียวดอ6ค่อนข้างที่จะ make sense นะครับก็เลยใส่ไว้อย่างนี้นั่นเองนะ คราวนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของสาธิตการเล่นกันบ้างนะก็เป็นช่วงที่ไม่คิดว่าจะทำมาก่อนนะครับก็ลองทำดูบ้างแล้วกันนะก็สาธิตดูครับว่าควรเล่นอะไรประมาณไหนเนาะก็เริ่มจากเล่นเลยเป็นมือ5ใบนะครับก็จะไม่เมคมากขนาดนั้นนะก็ นะครับ5ใบนะก็นี่มีเคออสมีตัวนี้เนาะก็เป็นเปลี่ยนไปเลยครับมีอย่างนี้ผมเปลี่ยนมือ3ใบแน่นอนผมไม่ค่อยถือ VG ขึ้นมือเท่าไหร่ถ้าไม่เจอแคนที่ตีแรงนะ ไม่สกูนะครับกรณีนี้ ก็ในตอนที่เล่น Chaos Breaker นะครับถ้าเพื่อนๆไปแข่งนะครับแนะนำว่าให้เพื่อนหยิบ Force นะครับอย่างต่ำนะForce 2เนี่ยหยิบไปสัก2 2 1 3ใบไม่ต้องหยิบไปเยอะหรอกแต่ว่าไอ้ที่ควรหยิบจริงเนี่ยคือ Force 1 Force 1เนี่ยต้องหยิบไปสักประมาณ10 ถึง 20ใบเพราะว่ามันจะต้องแบ่งอีกฝั่งด้วยซึ่งมันจะแบบว่าคือเป็นการหยิบไปเผื่อครับกรณีที่ว่าถ้าเรายืด Force ให้ถ้าเราไม่มี Force ที่เขาต้องการเช่นเขาได้ Force 2เขาเล่นแกนบูเขาเอาสเกลไล่ตีแต่ว่าเรามีแต่ Force 1อย่างเงี้ยเราโดน warning ได้นะครับนอกจากว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะเลิกเล่น Force 2แล้วเราไม่มียื่นให้เพราะว่าในการเล่นทางด้านของ Chaos เนี่ยเราต้องมีคนเตรียม gift มาให้ฝั่งนะครับไม่มีถึงขั้น warning ได้เลยนะก็แน่นอนครับว่าเราจะมาเตรียม Force แน่นอนซึ่ง Force ถ้าถามว่าผมเวลาไปแข่งถ้าผมแข่งเนี่ยผมเตรียม Force เยอะขนาดไหนอ๋อไม่เยอะครับก็ <laughs> ไม่เยอะครับไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้คือ Force 2ส่วน Force 1เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นี่ฟิชิว15 16 16ใบเองนะครับก็เตรียมไว้ประมาณนี้นะก็คือให้ฝั่งด้วยแล้วก็ให้ตัวเราด้วยเพราะว่ายิ่งอีกฝั่งเป็น clan ที่เล่นมีเกี่ยวกับ marker หรือเล่นปั๊ม gift ได้เยอะเนี่ยเราต้องได้ประมาณ2เป็นใบในทุกรอบอยู่แล้วนะยิ่งล็อกเยอะเราก็ยิ่งได้ประมาณ2ใบ3ใบ4ใบเป็นขั้นต่ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เตรียม Force ไปเยอะนะค่อนข้างที่จะดีเพราะว่ากรณีที่ Force หมดเนี่ยบอกเลยว่าเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบแล้วก็โดน warning ได้เหมือนกันนะครับก็สมมุติเนี่ยผมได้เริ่มก่อนผมจะเริ่มทำจั่ว กรณีนี้ ride ไปเลย จั่ว จากนั้นครับปล่อย dam ไปปรึ้มเฮืออลูมิเนียม เป็นจั่ว กรณีนี้เนี่ยถ้าเล่นวางผลนะครับ ride เป็นทางด้านของ Gravity Column Dragon ไปเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราได้ที่จะขึ้น3ก่อนค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ขอเป็นเบรมเกอร์ลงไปนะครับขอไว้เพื่อวางผล boost ตีฮิตนั่นเองก็ไววิ่งเลยนะครับ18,000ได้ครับสมมติตี hit draw ครับ power band จั่ว อ่ะแล้วก็ skill ของ2คนนี้เกิดพร้อมกันเลือกปลดของ skill ของ van ก่อน top 5ครับ ไอสัตว์เปิดไม่เจอ ไปกี้ไม่นับไหมครับสมมติเปิดเจอ อ้าวอุ้ยเปิดเจอเคออสหยิบเคออสมา ride เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบต้นเกมนะครับก็แนะนำว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเจอเคออสจริงถ้าเราขึ้น3ก่อนอย่างเงี้ยยังไงซะเราก็ได้เรียกว่า ได้2 life อยู่แล้วอะเนาะมันก็ไม่ได้ปัญหาอะไรอีกอย่างคือเราได้ มือเพิ่มจากการ ride มันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วก็ skill ของเบนคอ top 5ครับ อันนี้เปิดเจอตัวเองเอาขึ้นมือ แล้วก็เราผ่านเธอเลยนะครับก็ทำให้เรา23ถ้าอีกฝั่งอย่างตีให้ dam เราจริงก็จะต้องเลือกดัน dam เข้ามาเนาะซึ่งอีกฝั่งเนี่ยจะไม่ค่อย call board มาเจอเคออก็หรอกเพราะว่ามันน่าเบื่อนะครับเพราะว่าตัวของมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญก็อีกฝั่งตีไม่เข้าแล้วกันสมมติแล้วก็ turn จั่ว แต่ว่ารอบนี้อีกฝั่งเผลอ call board มาแล้วก็1มาครับแล้วก็เลือกยืด force ให้ฝั่งเนาะแล้วก็เราล็อกอีกฝั่ง1ตัวจากนั้นเราก็แห่ตีปกติเลยครับไม่ได้มีอะไรเคออสลงไปเลยนะเพราะว่าในนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะก็ถอดลงไป อันนี้เราก็ battle เลยนะครับมีการล็อกอยู่ van บวกหมื่น van ดี31,000นะครับกรณีนี้ได้บอก van เข้ามาเลยคี van พลังข้าง ไม่มีอะไรเนาะก็ อีกฝั่งปล่อย dam ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ top 5หาของเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเลยนะครับกรณีนี้ก็คือกูเปิดบอร์ดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> นะครับก็จะเป็นที่การเล่นของเคออสก็ได้เล่นอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับพอจบ turn ตีเสร็จอะไรเสร็จอย่างเงี้ยก็เราจ่าย1 soul แทนการที่ retire เนาะแล้วก็ได้ force สมมติว่าจบ turn ครับอีกฝั่งมีการล็อกใบหนึ่งนะจ่าย1 soul blast ครับ ได้ force ครับใบหนึ่งเราจั่วหนึ่งเนาะก็เล่นเป็น force 2เล่นเป็น force 1นะครับเล่น force 2นะเออนะนั้นน่ะ แล้วก็จั่วหนึ่ง แค่นั้นนะครับที่เล่นเคออสก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่ามันจะไม่ได้เล่นยุ่งยากขนาดนั้นมันจะไม่ได้มี combo ที่ตายตัวอะไรขนาดนั้นนะครับก็ได้เป็น combo ที่เรียกว่าเน้น control ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ เรียกว่าปั่นป่วนไปเรื่อยๆจนกว่าอีกฝั่งจะแพ้ภัยตัวเองเพราะว่าคือส่วนใหญ่ deck control เนี่ยจะเป็น deck ที่เน้นการป่วนบอร์ดซึ่งจะต้องเป็นการตัดทรัพยากรตัดสนามตัดอะไรต่างๆให้อีกฝั่งเล่นได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็น deck ที่หวังผลให้อีกฝั่งเผลอหรือมันก็ตายด้วยตัวของตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าอีกฝั่งอย่างเช่นเจอ deck โม่กองเสือเสอะเลือกที่จะ <laughs> เรียกว่าบ้าจั่วอะไรอย่างเงี้ยก็จะแพ้ภัยตัวเองเหมือนกันนะเพราะงั้น Chaos Breaker จะเป็น deck ทำนองนั้นครับที่เน้นการ control board อีกฝั่งนะครับแล้วก็ค่อยๆต่ออีกฝั่งไปเรื่อยนะให้ฝั่งแพ้ภัยตัวเองไปหรือว่าเล่นจนอีกฝั่งเผลอแล้วก็เราปิดเกมไปได้เลยนั่นเองนะก็ได้เป็น deck อะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ไว้เจอใน deckprofile ข้างหน้าแล้วกันนะครับก็ deck ช่วงนี้ได้เป็น deckprofile ก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะไปลงข้อมูลในเพจน่าจะเป็น Dimension Police นะครับรอบนี้ก็ ลงเสร็จไอเสร็จอยู่แล้วนะทำคลิปย้อนหลังให้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย